สวัสดี คนทั้งหลาย พยายามแสวงหาความสุข แต่ว่า เขาก็ไม่ได้รับความสุขเท่าที่เขาจะพึงได้ เพราะอะไร เพราะว่า ความสุขนั้น ถ้าหากว่าเป็นไปในทางโลก ก็เขาเรียกว่าสุขด้วยอารมณ์ การสุขด้วยอารมณ์นั้นมันมีความแปรปรวน ไม่ได้อยู่คงที่ ไม่เหมือนกันกับความสุขที่เกิดจากธรรมะ หรือความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมะ หรือความสุขเกิดขึ้นจากการทำสมาธิ อันนี้เป็นความสุขที่ปราศจากอารมณ์ เมื่อเวลาที่จะทำสมาธิก่อนจะทำสมาธินั้น มีอารมณ์ล้นเหลือ แล้วเราก็บริกรรมพุทโธก็เหลืออารมณ์อันเดียว เมื่อเหลืออารมณ์อันเดียวแล้วจิตก็เป็นหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตก็ผลิตพลังจิต พลังจิตก็เป็นกำลังให้เกิดความสุข เมื่อพิจารณาตามเหตุการณ์ดังนี้แล้ว ความสุขที่เกิดจากสมาธินี่คือการละอารมณ์ ละอารมณ์ได้มากเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นสมาธิขั้นลึกเท่านั้น ตรงกันข้ามกับความ สุขที่ประชาชนคนทั้งหลายได้รับอยู่ในปัจจุบัน จะมีความสุขในครอบครัว จะมีความสุขในการมีเงินมีทองมีข้าวมีของ มีความสุขด้วยการมียศถาบรรดาศักดิ์ มีความสุขด้วยความ ทำอะไรเสร็จสำเร็จสมความปรารถนา อย่างนี้ นั่นก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเกิดขึ้นจากอารมณ์ทั้งสิ้น ถ้าไม่มีอารมณ์ก็ไม่มีความสุขในโลกนี้มันเป็นอย่างนั้น ต้องมีอารมณ์ อารมณ์มันก็เกิดขึ้นจากจิต จิตมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในร่างกายของเราที่เป็นตัวสั่งการ เมื่อเป็นเช่นนั้นความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีก็เกิดที่จิต เมื่อเป็นเช่นนั้น ผู้ที่ทำสมาธิก็ทำจิตให้สงบ เมื่อทำจิตให้สงบ อารมณ์ก็หมดไป เมื่ออารมณ์หมดไปความสุขก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความสุขที่ เป็นความสุขที่แท้จริงนั้น คือความสุขที่เกิดขึ้นจากสมาธิเกิดขึ้นจากด้านจิตใจ ความสุขที่มีในโลกนั้นก็เป็นความสุขที่มีด้วยอารมณ์ก็เป็นสิ่งที่แปรปรวนไปตามอารมณ์ดีบ้างชั่วบ้างเป็นโลกธรรมไป อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีสติมีปัญญามีดวงตาจึงได้พากันมาแสวงหาความสุขที่แท้จริงคือการมาทำสมาธิภาวนาให้เกิดความสุข การทำสมาธิภาวนานั้นไม่ต้องลงทุนลงรนอะไร การทำสมาธิภาวนานั้น เราจะทำเมื่อไรก็ย่อมได้ เมื่อทำแล้ว ความสงบเกิดขึ้นเมื่อความสงบเกิดขึ้น ความสุขก็เกิดขึ้นในขณะนั้น แล้วความสุขที่เกิดขึ้น จากการทำสมาธินั้นเขาจะสะสมให้กลายเป็นพลังจิตไป เมื่อสะสมกลายเป็นพลังจิตไปแล้วก็คนนั้นเขาก็ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีค่าสูงสุด มี ทุกขตะคนหนึ่ง เมื่อ มีชื่อว่าอะไรก็ลืมไปแล้ว ก็คงจะเป็นชื่อว่าสุปะหรือไงอย่างเงี้ย แกเป็นขี้ทูตแล้วก็แกเป็นคนยากจน แต่ว่าแกนั้นได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เมื่อ เป็นเช่นนั้นพระอินทร์เขาก็อยากจะทดลองว่าพระโสดาบันเนี่ย จะมีจิตใจหวั่นไหวแค่ไหน จึงเอาทองคำเนี่ยกองท่วมหัว เอาไปตั้งไว้ข้างหน้า แล้วก็บอกให้ ชายทุกขตะคนนั้น บอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ดีพระธรรมไม่ดีพระสงฆ์ไม่ดีขอพูดเท่านี้แหละแล้วทองทั้งหมดนี่จะเป็นของท่าน สุปพุทธะก็บอกว่าอันนั้นมันไม่ใช่สมบัติที่แท้จริง อันนั้นมันเป็นเพียงสมบัติของอารมณ์ เพราะฉะนั้นจะมาสู้คุณธรรมของพระโสดาบันนั้นย่อมเปรียบเทียบกันไม่ได้ที่จะมาให้ข้าพเจ้าพูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ดีพระธรรมไม่ดีพระสงฆ์ไม่ดีนั่น ข้าพเจ้าพูดไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ไหมอันนี้มันเป็นอัตโนมัติมันสำเร็จขึ้นมาจากมรรค ได้สำเร็จพระโสดาบันแล้วมันจะสำเร็จขึ้นมาจากมรรคแล้ว เขาจะเป็นผู้ที่เชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ละสักกายทิฏฐิได้วิจิกิจฉาได้อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้นพระอินทร์ก็เลยเลิก ว่า พยายามเท่าไหร่ นายทุกขตะนั้นก็ไม่ยอมพูดก็เลยยกทองคำนั้น ให้แก่ชายทุกขตะแล้วก็อธิษฐานให้ขี้ทูดนั้นหายจากโรคก็เป็นอันว่า ชายทุกขตะก็เลยไม่เป็นทุกขตะก็เลยกลายเป็น ผู้ที่มีเงินมีทองอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าเมื่อเวลาที่เราทำความสุขที่เกิดขึ้นจากสมาธิแล้วเนี่ยมันจะมีคุณค่ามากที่สุดสวัสดี